สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับแม่นาง Channel จ้ะ สิพาเฮ็ดแจ่วปลาร้าบอง
จะเอาลงไปคั่ว แต่ว่าใบมะกรูดจะบ่ทันใส่เนาะจ้ะ จะคั่วสามอย่างนี้ก่อน มีตะไคร้ ข่า แล้วก็กระเทียมจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ไปคั่วก่อนจ้ะ คั่วให้หอมๆ จ้า แล้วก็ไปตำเนาะ นี่จ้า ได้ทิ้งใบมะกรูดลงไปนำเนาะจ้ะเนาะ พอให้ได้มีกลิ่นหอมจ้ะ คั่วให้เพิ่นมีกลิ่นหอมหน่อยๆ เนาะ ออกจากนั้นเฮาก็จะเอามาตำเลยจ้ะเด้อ ใส่ครกตำเลยจ้ะ ให้ละเอียดเลย แล้วก็มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้ะ ก็จะมีพริกป่นนะจ้ะ ผงชูรสจ้ะ อันนี้ก็เป็นมะขามเปียกจ้ะ แล้วก็เป็นปลาร้าที่เพิ่นสับมาแล้ว เฮาซื้อมาแล้วล่ะ แต่ว่าอยากปรุงเพิ่ม หลังจากตำทุกอย่างละเอียดแล้วเนาะจ้ะเนาะ กะมาเริ่มใส่กันเลยจ้ะ เอาปลาร้าลงไปก่อนเลย ปลาร้าที่เราสับไว้นั่นแหละ ปลาร้าของเฮาที่เฮามีล่ะจ้ะ ใส่ลงไป ก็เติมลงไปด้วยขามเปียกจ้ะ ใส่ทุกอย่างให้เพิ่นเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ บี้ให้มันเข้ากันจ้ะ เครื่องที่เฮาตำเมื่อกี้นี่เข้ากันแล้วก็เริ่มมาเติมพริกผงได้จ้ะ เพราะว่าพริกที่เขาเจ้าเฮ็ดมามันจะบ่เผ็ดแฮง บี้ให้เข้ากันเลย มะขามเปียกกับเครื่องปรุงที่เฮาตำเมื่อกี้นะจ๊ะ ข่าตะไคร้ที่เฮาตำเนาะ กลิ่นหอมก็จะโชยมาแล้วจ้ะ แล้วก็จะใส่พริกป่นเพิ่มเข้าไปจ้ะ แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ มักเผ็ดหลายก็ใส่ไปหลายเนาะ บ่มักเผ็ดก็บ่ใส่เพิ่มก็ได้ แต่ผงชูรสนี่ก็คือต้องใส่เนาะจ้ะ ขอใส่ผงชูรสด้วย ค่อยๆ บี้เด้อจ้ะ พริกผงมันจิง่ายเข้าดังจ้ะ บี้มันลงไป ก็จะได้ปลาร้าสับ สูตรของเฮาเองจ้ะ ถ้าซื้อมา มันก็เป็นสูตรของเขาเจ้าเนาะ สูตรไผสูตรมัน เฮามาเพิ่มเอา อยากใส่หยังก็ใส่เข้าไป ความหอมล่ะจ้ะ แล้วแต่มักเลย อันนี้มักใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดเพิ่มจ้ะ แล้วก็มะขามเปียกจ้ะ มีความหอม ความ ถ้าใส่ไอ้ มะขามเปียกเข้าไปก็เพิ่มความเหนียวเนาะจ้ะ ให้ปลาร้าบอง เราก็จะตักใส่กระปุกไว้จ้ะ ยามอยากกินก็ตักมากินเนาะ กินได้โดนๆ จ้ะ นี่เลยจ้า หน้าตาปลาร้าบองปรุงใหม่ มักกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดติดตามแม่นาง Channel ได้เด้อจ้า พ้อกันในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า